สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้มีเน็ตฟรีของ AIS มาแจกกันนะคะ มีมาให้ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ด ตัวนะคะ ใครสนใจสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ อาจจะสมัครได้เป็นบางซิมนะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ ไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกของวันนี้นะคะ จะเป็นดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งหก สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะเป็นโปรเพิ่มวันใช้งานนะคะ สำหรับซิมคนไหนที่กำลังจะหมดอายุนะคะ สามารถกดรหัสนี้เพื่อเพิ่มวันใช้งาน สามสิบ วันได้เลยนะคะ มาดูตัวที่สองกันค่ะ ตัวที่สองนะคะจะเป็นดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งเจ็ด สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้จะเป็นโปรโทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ โทรได้ หนึ่งร้อย นาทีนะคะ สามารถใช้งานได้นานอยู่ที่ หนึ่ง วันเลยนะคะ ใครสนใจลองกดสมัครกันได้เลยนะคะ ไปดูตัวที่สามกันค่ะ ตัวที่สามนะคะจะเป็นดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งสี่ สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้จะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ หก เอ็ม บี พี เอส เลยนะคะ และสามารถใช้งานได้นานอยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ ไปดูตัวที่สี่กันค่ะ ตัวที่สี่นะคะจะเป็นดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามหนึ่งสาม สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้จะเป็นเน็ตไม่อั้นเหมือนกันนะคะ จะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ สี่ เอ็ม บี พี เอส นะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ ลองกดสมัครกันได้เลยนะคะ ไปดูตัวที่ห้ากันเลยค่ะ ตัวที่ห้านะคะจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดศูนย์หกสี่ สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะ จะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ ห้า กิกนะคะ สามารถใช้งานได้ถึง สาม วันเลยนะคะ ไปดูตัวที่หกกันเลยค่ะ ตัวที่หกของวันนี้นะคะ จะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเจ็ด สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ หนึ่ง กิกนะคะ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ ใครสนใจตัวไหนสามารถลองกดสมัครกันได้เลยนะคะ ไปดูตัวสุดท้ายของวันนี้กันเลยค่ะ เป็นตัวที่เจ็ดนะคะ ตัวที่เจ็ดของวันนี้นะคะ จะเป็นดอกจัน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ดอกจัน ห้า ดอกจัน เจ็ดศูนย์ สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะเป็นโปรเล่นเน็ตบนเครื่องบินนะคะ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สำหรับวันนี้เราแจกครบกันไปแล้วนะคะ เจ็ด ตัวเน็ตฟรีนะคะ ใครสนใจตัวไหนลองกดสมัครกันได้เลยนะคะ อาจจะสมัครได้เป็นบางซิมนะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ เราจะมีมาอัปเดตแบบนี้ให้เรื่อยๆนะคะ ใครสนใจสามารถเข้ามาดูช่องเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่สนใจซิมเน็ตรายปีนะคะ เราเฉลี่ยมาให้แล้วนะคะ เฉลี่ยตกเดือนละร้อยเดียวเองนะคะ สามารถกดซื้อได้ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ เราแนะนำให้กดเลยนะคะ